เขาจะยอมปล่อยและยอมให้คุณหายไปจากชีวิตของเขาไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบคำถามนี้กันค่ะว่า เขาจะยอมปล่อยและยอมให้คุณหายไปจากชีวิตของเขาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์จากหน้าไพ่มันจะเป็นยังไงเพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูนะ ในใบแรกไพ่มันขึ้น5ดาบ รู้สึกว่าคุณและเขาดูมีปัญหากันนะ เหมือนความต้องการไม่ตรงกันน่ะ ตัวเขาไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ แต่ยังดึงคุณไว้ในชีวิตนะ ไม่ชัดเจนแต่ยังดึงคุณไว้ในชีวิต พวกคุณอาจจะยังต้องติดต่อกันด้วยเรื่องของแบบผลประโยชน์ เรื่องงาน เรื่องแบบคำว่าธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความสัมพันธ์ คือเขาบอกให้คุณรอ รออะไรก็ไม่รู้ รอไปเรื่อยๆ รออย่างไร้จุดหมายนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์นี้อ่ะ คุณอยากจะถอยออกมา คุณต้องการความชัดเจนอ่ะ คุณไม่ชอบความคาราคาซังหรือว่า สิ่งหรือช่วงเวลาที่คุณรอ มันก็รอมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ แต่เขาก็ไม่มีความชัดเจนใดๆให้กับคุณ ทีนี้ ถ้าคุณจะถอยออกมาเนี่ย เขาจะยอมปล่อยและเสียคุณไปเลยไหม ไพ่มันขึ้นมา The Magician เขาไม่ยอมปล่อยให้คุณหายไปหรอก เนี่ย เขาจะใช้ในเรื่องของธุระหรือนู่นนี่นั่นในการติดต่อแล้วก็รั้งคุณไว้ ดึงให้คุณกลับมา เนี่ย ดึงให้คุณกลับมา เขาดูเป็นคนเอาแต่ใจมากเลยค่ะ เอาแต่ใจ เอาแต่ความคิดของตัวเอง แล้วถามว่าสถานะมันจะดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม ไม่ ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นจุดเดิม ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเหมือนเดิม เนี่ย ก็ยังให้คุณรออย่างไร้จุดหมายเช่นเดิมค่ะ แต่เขาก็ยังประคองคุณไว้ แล้วถามว่า เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากกว่านี้ได้ไหม ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่มันชิลมาก มันไม่มีความชัดเจนค่ะ ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็อยากให้เธออยู่ในชีวิตของฉันแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้อยากจะให้แบบ เป็นอะไรที่มันชัดเจนไปมากกว่านี้ไปเรื่อยๆ แล้วถามว่าอะไรที่ทำให้เขายังไปเรื่อยๆแบบนี้คะ เขายังมีตัวเลือก เนี่ย เขายังมีตัวเลือก เขายังมีช้อยส์ และเขาก็ยังไม่เคลียร์ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ คาราคาซังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ รั้งคุณไว้นะ ในช่วงเวลาที่คุณจะไปก็ดึงคุณกลับมา แต่ ถึงเวลาก็ไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครไม่ชัดเจนกับเราอ่ะ มันคือเรื่องของเขาค่ะ แต่คุณเองอาจจะต้องชัดเจนกับตัวเองนะว่าสิ่งไหนที่คุณควรที่จะได้รับ และสิ่งไหนที่คุณไม่ควรที่จะได้รับ โอเค เขารั้งคุณไว้คุณมีความสำคัญต่อใจเขาจริงๆเขามีความรู้สึกกับคุณนะแต่สิ่งสำคัญคือ แล้วเขามีอนาคตให้คุณไหมล่ะ คือรั้งคุณไว้ดึงคุณไว้ดึงคุณเอาไว้ไหนดึงเข้ามาอยู่ในอ่างเหมือนเดิมอะแล้วก็วนอยู่ในอ่างใบเดิมไม่ได้มีโอกาสในการพัฒนามากกว่านี้หรือมีอนาคตมากกว่านี้ถ้าสิ่งที่คุณต้องการคืออนาคตที่เป็นคำว่าคู่ชีวิตหรือคำว่าอนาคตในการมีความชัดเจนใน part ของครอบครัวหรืออะไรก็ตามคนนี้ไม่ตอบโจทย์ คุณต้องชัดเจนกับตัวเองเลยว่าคนนี้ไม่ตอบโจทย์ เพราะคุณรอมาตรงคือคุณรอมาแล้วอะรอจนเหงือกแห้งเหนียงยานอะมันก็คงไม่ชัดเจนไปมากกว่านี้เพราะถ้าเขาชัดเจนเขาชัดเจนไปนานแล้วค่ะแต่ประเด็นคือเขาไม่ชัดเจนแล้วถ้าเขาไม่ชัดเจนแล้วคุณจะไม่แบบชัดเจนแล้วก็ทิ้งอนาคตของคุณไว้กับการรอคอยเขารอสักวันหนึ่งเขาจะชัดเจนรอสักวันหนึ่งเขาจะปล่อยคุณไปไม่ค่ะเขาไม่ปล่อยคุณไปเพราะคุณน่ะ ยังมีผลต่อความรู้สึกของเขาและเขาเองก็เลี้ยงคุณไว้ในสถานะที่ไม่ต้องชัดเจนก็ได้เพราะคุณเองก็เริ่มเคยชินกับแบบนี้แต่อนาคตมันคือของคุณไงถ้าคุณจะอยู่อย่างนี้ต่อไป นั่นคือการที่คุณน่ะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณแบบนี้แล้วนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคไม่ฉันจะไม่โอเคแบบนี้คุณก็ต้องเลือกในการเดินออกมานะคะเพราะอนาคตมันก็คือสิ่งที่เราเลือกเองอะการที่เราไม่เลือกแล้วปล่อยให้เขาเลือกเราแล้วรั้งเราไว้อย่างที่บอกค่ะเขารั้งคุณไว้จริงแต่มีอะไรนอกจากคำว่าการดึงเข้ามาอยู่ในวนลูปเดิมอ่างใบเดิมไม่มีอนาคตไปมากกว่านี้คุณต้องคิดเองค่ะ